ของถูกนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจสำหรับวาฬ โดยเฉพาะวาฬตัวนี้ ทำให้ Baby Doge เนี่ยมีการขยับราคาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ Coin New Moon
และก็ ราคา 2,700 2,800 เนี่ย ผมต้องบอกอย่างเดียวนะครับ ว่าเป็นราคาที่ วาฬพยายามช้อน ถ้าเกิดไม่มีวาฬตัวนี้ช้อนนะครับ ป่านนี้ Baby Doge เนี่ยเหลือแค่ 2,496 ประมาณนั้นนะครับ ที่ 08 ตัว โอ้ช้อนกันแหลกเลยนะครับ เอากันแบบ พยายามให้ราคาเนี่ยมันถูกที่สุด แต่โชคดีที่ วาฬตัวนี้ได้ช้อนเอาไว้ นะครับ เพราะว่า เขาก็ต้องการของถูกแหละนะครับ ถ้าเกิดจะปล่อยให้ Baby Doge ต่ำกว่านี้ เขากลัวว่าคนเทขายกันเกลี้ยง นะครับ คนที่ลงทุนในระยะสั้นเนี่ยจะเทขายกันเกลี้ยงนะครับ ฉะนั้นเมื่อเราดูนะครับในระยะเวลาช่วง 30 วันที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ ข้อมูลของ CoinGecko เนี่ย Baby Doge นะครับ มีอัตราลบนะครับ 18.9% ถึง 23.5% นะครับ ประมาณนั้นนะครับ นับตั้งแต่ช่วง 30 วันจนถึง 14 วันนะครับ และในขณะนี้มีการเพิ่มขึ้น 1.5% นะครับ ฉะนั้น Baby Doge Coin ก็ อยู่ในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงเหมือนกัน ผมเชื่อว่าวาฬครั้งนี้มีการช้อนเนี่ยน้อย เพื่อต้องการ เขาเรียกว่าสรุปราคาก่อน สรุปเหตุการณ์ก่อนนะครับว่าเหตุการณ์นี้ เรื่องของยูเครนกับรัสเซีย นาโต้จะตอบโต้รัสเซีย และรัสเซียจะ ตอบโต้นาโต้ในรูปแบบไหน ฉะนั้นการช้อนนี้เป็นการช้อนเพื่อไม่ให้ Baby Doge นะครับ ราคาเนี่ย และก็ คนโฮเนี่ย มันหายไปนะครับ มันมีคนไร้ศรัทธามัน วาฬตัวนี้ก็เลยจัดการนะครับ ทันทีเลยคือช้อนนะครับ ให้ราคาเนี่ย มันไม่น่าเกลียดเกินไป นะเพราะหลักๆแล้ว Baby Doge เนี่ย รู้สึกตอนนี้นะครับ มีแต่วาฬ BSC 1000 นะที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้นะครับ ที่เยอะที่สุดที่เข้ามาโอบอุ้มราคาของเหรียญตัวนี้ เอาละท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับ Baby Doge ไปต่อได้หรือไม่ ถ้าไปได้กด 1 ไปไม่ได้กด 2 แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ เราก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทางเลย และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ LINE กลุ่ม LINE กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ เรามีกลุ่ม BABY Doge ด้วย ทักที่เพจ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้ เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มีเหรียญหนึ่งตัวที่ชื่อ Starnet นะครับ โดยบริษัท MyStar เป็นผู้ อยู่ นะครับ เป็นผู้ออกเหรียญนี้ ฉะนั้นในไตรมาสที่2นะครับ เหรียญนี้จะมี เขาเรียกว่า roadmap ที่สำคัญ 1 คือการปล่อยสินเชื่อ ตัวนี้มีสินเชื่อด้วยนะ คุณสามารถที่จะไปขอสินเชื่อได้ อยากจะขอสินเชื่อ ทักเข้าไปที่เพจก่อนนะครับ อ่ะแต่ตัวเหรียญเนี้ยนะครับ ก็ดี นะ อุปทานมีพันล้านล้านเหรียญ ตอนนี้เนี่ยพันล้านล้านเหรียญ ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วหมื่นหมื่นล้านล้านเหรียญ มีการเผา 3% นะครับ แล้วก็เหรียญตัวนี้ราคาน่าจะอยู่ที่ 0.04 ตัว 6,000 ถึง 8,000 นะครับ แล้วแต่จังหวะ แล้วก็เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ดีนะ ครับ มีธุรกิจอะไรอีก อีคอมเมิร์ซ นะครับ มีธุรกิจคือตู้กดน้ำพวกอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ตามเทสโก้ตามเซ็นทรัลตามบิ๊กซีตามโลตัสมีหมดเลยนะครับ ตู้เนี้ยบริษัทเนี้ยเป็นคนออกแบบตู้ให้ นะครับ ใครเอาไปใช้โลโก้ไหนเนี่ยแล้วแต่เขาเลย โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่จะติดตามด้วยกัน และผมก็หวังว่า BABY Doge เนี่ยจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ